ไม่มีประโยชน์ครับผมไม่แนะนำเพราะมันตายไปแล้วแต่กลายเป็นว่าเราได้รับสารแต่งกลิ่นแต่งรสสารกันบูดเข้าไปด้วย
พรีไบโอติกกับโปรไบโอติกแบบแคปซูลนี่ดียังไงคะเภสัชกรเอ็กซ์ทั้งๆที่ในตลาดตอนนี้มันมีทั้งแบบเยลลี่กินง่ายกว่ากันเยอะเลยนะ
คำถามนี้ถือว่าดีมากเลยครับเพราะจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากแล้วเขาพยายามนะครับสร้างรูปแบบใหม่ๆเพื่อจูงใจเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยมาทานปัจจุบันเนี่ยผมเห็นเยอะมากนะครับโปรไบโอติกในรูปแบบเจลลี่ในรูปแบบผงเทกรอกปากแต่น้องซินเชื่อไหมฮะสองรูปแบบเนี้ยโดยส่วนตัวผมไม่แนะนำเลย โดยเฉพาะเจลลี่เพราะขั้นตอนกระบวนการในการผลิตเจลลี่ออกมาเนี่ยเขาต้องผ่านความร้อนครับกว่าที่มันจะขึ้นรูปได้มันต้องใช้ความร้อนนะฮะมันต้องใช้หม้อต้มแล้วทิ้งให้เย็นซึ่งจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ชอบความร้อนเลยจุลินทรีย์ตัวดีคือสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตที่ยังไม่ตายนะครับแต่ถ้าเรากินตัวที่ไม่มีชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับ
เพราะมันตาย
เพราะมันตายไปแล้ว นั้นผลลัพธ์อะไรทั้งหมดที่เราพูดกันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยดังนั้นนะครับในรูปแบบเจลลี่หรือผงเทกรอกปากสำหรับผมนะผมไม่แนะนำเพราะจุลินทรีย์ตัวดีไม่ทนต่อความร้อนไม่ทนต่อความชื้นไม่ทนต่อกรดในกระเพาะอาหารพูดง่ายๆคือจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยมันอ่อนแอดังนั้นเนี่ยพอมันมีความชื้นแบบนี้นะฮะมันเสียได้มันจะเกิดการสะสมเชื้อแบคทีเรียได้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยในรูปแบบเจลลี่ยังไงก็ต้องใส่สารกันบูดครับ
วิน่ากลัวนะ
ถูกต้องพอเรากินในรูปแบบเจลลี่โปรไบโอติกเรากำลังกินของที่ดีเข้าไปแต่กลายเป็นว่าเราได้รับสารแต่งกลิ่นแต่งรสสารกันบูดเข้าไปด้วยสำหรับผมนะอาหารเสริมต้องไม่มีข้อเสียเลยแต่พอเราเป็นแบบนี้ปั๊บถ้าส่วนตัวผมนะแนะนำนะเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่า ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีไปห่อหุ้มตัวมันเอาไว้ไปป้องกันเอาไว้ไม่ให้มันสัมผัสกับความร้อนโดยตรงความชื้นรวมถึงกรดที่เป็นน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเราดังนั้นนะครับในรูปแบบ VCAP อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมล่าสุดซึ่งมันจะเป็นลักษณะแคปซูลแต่เปลือกอันนี้มันพิเศษมากอันนี้มันถูกออกแบบมาให้ล็อกสนิทป้องกันความชื้นไม่ให้สามารถเข้าไปภายในได้รวมถึงป้องกันความร้อนแสงแดดได้โดยตรงและที่สำคัญครับยังสามารถป้องกันน้ำย่อยหรือกรดในกระเพาะอาหารเราอีกด้วยเหมาะกับจุลินทรีย์ตัวดีมากครับโปรไบโอติกนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยพอผมเข้าใจตรงนี้นะฮะผมก็เลยเลือกนะครับจุลินทรีย์ตัวดีหรือโปรไบโอติกเนี่ยเอามาใส่ไว้ใน VCAP นั่นเองครับพอเรากินเข้าไปปั๊บมันจึงสามารถมีชีวิตแล้วก็เดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ได้จริงคนที่มีปัญหาท้องผูกถ่ายไม่สุดลำไส้แปรปรวนหรือแม้กระทั่งลำไส้ขี้เกียจจากการติดยาระบายไปแล้วนะฮะทาน VCAP หรือ Lit Balance ตรงนี้นะฮะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผลลัพธ์ชัดเจนปลอดภัยและ VCAP เหมาะกับใครอีกรู้ไหมฮะเหมาะกับคนที่ทานมังสวิรัติทานเจหรือสายวีแกนเพราะมันทำจากสารสกัดจากพืชครับไม่มีส่วนประกอบจากหนังหมูกระดูกงัวกระดูกหมูอะไรเลยดังนั้นเนี่ยปลอดภัยมากๆเหมาะกับคนที่มังสวิรัติและสุดท้ายเลยนะครับความตั้งใจจริงของผมนะครับผมไม่ได้อยากทำอาหารเสริมออกมาให้อร่อยครับแต่ผมอยากทำให้มันเห็นผลลัพธ์ได้จริงตามงานวิจัยและตามวัตถุประสงค์ที่ผมตั้งเอาไว้